สวัสดีครับ พบกับแทนนะครับผมกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยกับคลิปนี้เป็นคลิปของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้นะครับเด่นสามตัวมาตัวเดินดีมาสิบหกงวดนะครับผมอันนี้แทนใช้อยู่ประจำอยู่แล้วนะเออเอาไว้จับนะครับผม งวดที่แล้วที่จับหนึ่งมาก็ได้จากสูตรนี้ด้วยแล้วไอเด่นสูตรสองตัวมาตัวก็แปดหนึ่งชนหนึ่งพอดีแต่ว่าถ้าแทนไปจับไปหลักสิบนะครับอืม ถ้าจับไปหลักร้อยเมื่องวดที่แล้วก็ มันก็เฉียดแตกอยู่เนาะ <coughs> อ่ะงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่เอ่อ งวดก่อนก่อนอ่ะงวดที่หกกันยานะครับที่ผ่านมาหนึ่งสามห้ามาตัวมาที่หลักร้อยงวดนี้นะครับผมงวดที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ็ดเก้าหนึ่งมาตัว ดูลักษณะคงที่ของของสิบหน่วยเออร้อยสิบหน่วยบนนะครับจะติดเลขคี่อยู่ นะ จะติดเลขคี่อยู่เนี่ยสิบหกงวดเนี่ยคือจะต้องมีติดเลขคี่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเล่นอ่าเขาเรียกอะไรนะ ถ้าถ้าแบบสามตัวถ้าจะเป็นเลขคู่ทั้งหมดก็ไม่น่าจะเสี่ยงหรือว่างวดนี้พอพอบอกไปปุ๊บเดี๋ยวแม่งจะมาเลขคู่หมดเลยก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าคงที่บนคือเลขคี่นะครับแล้วมันก็จะสลับกันไประหว่างหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะแต่ว่าเนี่ยสิบหกงวดก็เท่ากับประมาณ สิบหกงวดนี้ประมาณสี่ อ่าเดือนหนึ่งมีกี่ครั้งหนึ่ง สอง แปดครั้งก็สองเดือนนะสองเดือนเพราะว่าเดือนหนึ่งมันมีแปดครั้งนะครับ หวยเรามีอาทิตย์ละสองรอบ อันนี้ก็คือสองเดือนผ่านมาแล้วคงที่มากคือเลขคี่ต้องติดที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยบน นะครับผม หนึ่งร้อยสิบหน่วยบนต้องติดเลขคี่งวดนี้คือเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับผม และแอดจะบอกว่า อีกสองตัวคือสูตรเด่นสองตัวมาตัวบนไม่ได้ชนกับเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ มีสิทธิ์งวดนี้มีสิทธิ์สามตัวตรง เราเจอกันครับ